I'm the baddest.
สวัสดีครับ สวัสดีกับอ่าท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม frank PE อีกเช่นเคยกันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมอ่า อ่าไอ้นะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว Metal Force นะครับอ่านผิดขออภัยมีหรือเม Metal Force นั่นแหละนะฮะมาอันนี้ก็เป็นเกมรถถังยิงกันแล้วนะฮะภาพสวยสัตว์รัสเซียมามาอยู่กันอ่าในการโหมดสอนนะ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดใช่ไหมอัปเกรดมา อืมเดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวรอสัก ศูนย์วิ มีอัพเครื่องเย็ดแค่มีอัพอัพรอใช่ไหม นี่มีเกาะมีอะไรด้วยมาสิบเจ็ดวินะฮะอันนี้ชื่อ frank PE นะ อ่ามีอะไรบ้างเอ่ยมีรถนี่รถถังแต่ละคันเย็ดแค่ อือหือคันละสองหมื่น ดูรถถังรอนะอันนี้ใช้เพชรใช้ทองซื้อนะเรามีเรามีเงินอย่างเดียวนะฮะ มาเข้าเกมมาที่แรกมันก็จะสอนโหลดไอ้สอนเล่นนะไม่ใช่สอนโหลดมาแล้วกลับมาทำตามเขาบอกมา battle ละอ่าลูกเต๋าอ่าอะไรเนี่ยน้ำมันลูกเต๋า ที metal อ่ะไม่เอาเอา free for free for free for เก้าแปดแปดเอาเก้าเอาแปดคนละไปเล่นเล่นแปดคนละ battle มาไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นนะครับเล่นเลยนะ Metal Force อืมแหละ ใครยิงกูวะเมื่อกี้ มึงนะเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บนี้ก่อนนี้ก่อนเก็บน้ำมันฮะ มีใครบ้างมีอะไรบ้างเอ่ย อัน อุ้มนี่ นี่เราสุดฮะ อืมเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบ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 เฮ้ไม่โดนหรอกหำ ไอ้หำ มึงจะยิงกับเพ่น้องอืมมาต่อยิงก่อนเลยมา เอาคืนเย็ดเย้โอ้โหกว่าจะยิงได้ อืมนั่นนั่น เก็บนี่มา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องเพ่นก่อนฮะเราต้องหาที่กำบังก่อน ไฟไหม้รถแล้วตอนนี้ อ่า อืมยิงไปฮะโดนไม่โดนไม่รู้แต่แต่ที่รู้ยิงไปแล้ว โอ้ยเกิดมาโอ้ยอืมโดนยิงแล้ว ใช้เพชรเลยแล้วกันวะ ข้างหน้า สิบสองนาฬิกา ยิงตูมไม่โดนว่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เล็งดีฮะเล็งดีตูมไม่โดนแล้วโดนแล้วมามามา เล็งใหม่หน่อย อ่ะฮะเอาหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ reload ตูมอีกอีกหนึ่งนัดหนึ่งนัดสุดท้ายจะได้ไหมเอ่ย อือตายยังจะหายเลยมุมนี้มุมนี้มุมนี้แหละมุมนี้แหละมุมนี้แหละ ตูมมา เยอะในคาหนึ่งลำ คาแค่นี้ก็ฟินแล้วนะฮะ สองนาที ดาวโอ้ยพลิกพลิกพลิก เดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อน ส่องแป๊บมันอยู่ไหนกันหมดวะ ยิงไอ้นี่เลยไหมดีไหมเอ่ยยิงอ่ะเดี๋ยวเล็ง ตูม เล็งฮะ ซุ่มตรงนี้แล้วกันเลยนะฮะซุ่มตรงนี้เลยแล้วกัน ตูม โดนไหมเมื่อกี้โดนนะฮะ ยีรถตูมปืนเราอาจจะมาแรงกันหน่อยนะฮะ อีกหนึ่งนัดสุดท้ายอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดสุดท้ายอ่ะเอ้ย จะได้ไหมไม่ได้วะไม่ได้วะห้าสิบห้าสิบจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เนี่ยมันไปไหนวะ จะไปไหนฮะเย้ พังแล้ว มามา sniper รถถังฮะไม่มีคนไทยด้วยเย็ดเก้ คนไทยอยู่ฝั่งนู้นโอ้โนนไทยเห็นไหมเห็นไหมมีไทยแลนด์ด้วยเย็ดเด้ หวังว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ อ้าว ชิบหายละ นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ อือนี่ช่วยเพื่อนก่อนฮะ อืมอยากเล่นกับเพื่อนมากเลยถ้าเล่นกับเพื่อนได้เขานี่คงจะสุดยอดนะฮะอืมมามามาเดี๋ยวสน ตูม อีกหนึ่งนัดสุดท้ายจะได้ไหมเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยเออ ได้นะฮะไป ซุ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะ มาซุ่มเลย ข้างล่างข้างล่างไอ้หำข้างล่าง ข้างล่าง อืมกำลังม่วงกันเลยตอนนี้ ไม่ทันวะ ยิงกันก่อนเฉยเลยฮะนี่ได้หนึ่งคันละ เย็ดเด้ ลงมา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  จะไปไหนลงมาก่อนสิอยู่ข้างล่าง เออ นี่ไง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 ฮะนี่ไงฮะ เล็ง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 หน่วย sniper เออ จะได้ไหมจะได้ไหมอีกหนึ่งนัดสุดท้ายหนึ่งนัดสุดท้ายตูมอีกหนึ่งนัดสุดท้าย อืมไม่ทันว่ะเดี๋ยวตามครับตาม เนี่ยเนี่ยจะหันไปไหนลงมาลงมา เดี๋ยวเราตามละลองตามละ มุมนี้แหละมุมนี้แหละอ้าวมุมนี้อ้าวไม่มีว่ะ มุมนั้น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 ก็อันนี้บังนะ ไหนก็หมดฟ้านี่ไงนี่ไงอ้าวชิบหายละ อืมทำไมมันอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยมะ เดี๋ยวครับตามตามตาม ตามครับตามงานนี้ตาม อืมคนไทยเหรอครับ เมียวถ้าคุยกันได้คงจะสุดยอดนะฮะเกมนี้ อืม ข้างหน้าหนึ่งตัวหนึ่งตัวข้างหน้า จะยิงได้บ่ เก็บนี้ก่อนเก็บดาวเก็บดาว เก็บมามา ใครยิงใครปล่อยเข้าไปฮะผม งานนี้แล้วก็ยิงมั่วไปเลยนะเผื่อโดน เก็บเงินมา เขายิงกันแต่ว่าเราก็มาเก็บเฉยนี่นะสุดยอด เลยฮะ โอ้เอายิงไม่ทันชิบหายละ ไอ้นี่โอ้ยัดแค่ที่หนึ่งของเซิร์ฟ <laughs> เป็นไงล่ะสุดยอดไหมเอ่ย นะฮะก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ Metal Force อืมปั๊บโอเคแชร์ไม่ได้แชร์แล้วกันมา อันนี้หมด อ่าซื้อลายซื้อลายใช่ไหม อืมเอาแค่สีไหนดีวะ มีแปดมีหกมันบังคับให้ซื้อใช่ปะ เอาอะไร Nemo Speed Speed สิบห้าอ๋ออันนี้คือ speed อันนี้คืออะไร อืมอันนี้แล้วกัน เพิ่มการโจมตีนะฮะกลับมา ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ที่ ตอนนี้เรามีหกพันแต้มนะฮะงานนี้โอ้หกร้อยใช่หกหกพันขอไปผม นะฮะมา เล่นต่อฮะอยากเล่นทีมอะ มีทีมไม่ค่อยบอ ทีมหกต่อหกอ่ะเข้าไปทีมทีมนี้เลยนะฮะ อะไรวะ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่มันมาแล้วนี่ มันมามาแล้วมาละมาหรือยังวะ ไม่รู้ไม่รู้เก็บนี่ก่อน มาหรือมามาหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ที่รู้ เก็บอันนี้ก่อนเงียบปั๊บ
Make their feathers fly.
เล็ง ตูมโดนฮะอีกนัดหนึ่งอีกนัดสุดท้าย จัด ยิงกูเหรอ เออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ใครวะ ใครมันมาทำอะไรตรงนี้ฮะ เอ้ประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรไม่รู้อือยิงไปก่อนฮะ ไปไหนไปไหนละ จะไปไหนฮะกลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ก่อน ไอ้หำไปไหนกลับมานั่นแหละพังซะ ศัตรูของเราข้างหน้าสองตัวนะฮะ
That will prove useful.
กลับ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  จะคุยกันยังไงวะ ไอ้พวกเรามันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ขอซุ่มได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใครยิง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  โอ้ยไงไงไงเจอตัวละ เล็งดีอืมอืมเอ้ย ลดเสียงก่อน จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยดงกระสุน โอ้ยอืมตายแล้ว โอ้โหทำไมวันนี้มันเก่งเลยวะโอ้โหสี่สี่ต่อสามอืม โกงฝุดฝุดไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้มันตัวลูกหมานะฮะ ใครบุกเราบุกคนเดียวก็ได้ของแค่นี้ยังไม่กลัว เดี๋ยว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  ทำไมมันมันไม่บุกวะ ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับมีสองตัวสามตัว เอ่อมีลำหนึ่งมีคันหนึ่งกำลังมานะเดี๋ยวขอซุ่มตรงนี้สิ จะได้ไหมจะได้ไหมหันลงมาได้บ่หันมาบ่ได้ จะซุ่มอ่ะจะซุ่มอ่ะเข้าใจปะเขาจะซุ่มอ่ะ อืม ห้าสี่ลบห้าสี่ละ อีกหนึ่งนัดสุดท้ายอีกนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายจะโดนไหมจะ อืมทำไมมันไม่ลงมาอ่ะ ไอ้ยาชิชะเฮ้ยอือ โอ้โจโจโจเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน หนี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  หนีก่อนละหนีก่อนละไม่อยู่แล้วไม่อยู่ละ เออ เกาะเก็บเกาะมา เก็บเกาะมีอะไรบ้างมีมีอะไรโอ้ยมีอะไรเก็บได้เก็บได้เก็บเก็บเก็บหมดนะงานนี้ เก็บเงินมาโอ้ย จะยิงอะไรกันนักกันหนา ใครมันมายิงเหรอโอ้ยมันมันตามยิงเลยอะผู้หญิงเหรอเออโอ้ย โดนผู้หญิงฆ่า โอ้ my god โอ้โหผู้หญิงสมัยนี้เล่นเล่นเล่นแรงนะฮะ จะบอกให้โอ้ มาใครฆ่าเราเมื่อกี้ อ่านชื่อไม่ทันอืมเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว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 ซุ่มเลยแล้วกัน มันไปไหนอยู่มันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ซุ่มเห็นไหมถ้าซุ่ม มันอยู่ฝั่งนู้นว่ะ ฝั่งนู้นเราต้องอ้อมอ้อมดีไหมเอ่ยอ้อมฝั่งนี้แล้วกัน นะ โอ๊ยอืมมาเกิดอะไรตรงนี้โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไงไงยิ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 ง ได้จังหวะแล้วมานี่ฆ่ากูเลยฮะเมื่อกี้ เอาคืนนี่ซุ่มยิงเลยฮะ ตุ้มอีกหนึ่งอีกอีกยิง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 ประเทศอะไรมา อยากอยู่ประเทศไทยไม่มีทีมประเทศไทยหรอมะฮะ เดี๋ยวยิงไอ้ลูกผู้หญิงก่อนไอ้นี่ใช่ไหมที่มันฆ่าเรา ยิงกูเหรอฮะ อือนี่นะ เอาคืนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไอ้นี่นี่ไอ้นี่มันยิงเราไอ้นี่มันยิงเรา ผมล่ะ อืมเจ๊ได้เล็งไปขนาดยิงผมทำไมตูมเรียบร้อยฮะ ไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงอยู่นี่ รูปสวยซะเปล่านะนี่แหละนะ คาบอคาบาใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อู้ตรงนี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 ้กำลังมองมันเลย ใครมันมาอยู่นี่วะเนี่ย ยิงผมละฮะ เล็ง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  เล็งสิเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนเอื้อ ยิงกูละจะทันไหมจะทันไหม อย่าอย่าอย่าโดนนะเว้ยอย่าโดนนะเว้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ เจอไอ้นี่ละเจอไอ้นี่อีกแล้วเจอไอ้นี่อีกแล้วเดี๋ยวอัดอ้าว แพ้โอ้แพ้อีกแล้วว่ะ เอาละครับสำหรับนี้นะครับอ่าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะฮะคลิปนี้ต้องขอตัวอ่าลากันไปก่อนครับสวัสดีครับอ่าลิงก์เกมอยู่ใต้คลิปนะฮะนะเออแหละนั่นแหละเลื่อนอันดับอีกแล้วอยู่ที่อันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม